โอ
อุ้้ย
ย
นี่
อาด
ป๊าด อุ้ยมึงเนี่ยครับ
อุ้ย อาดหัวมันพี่น้อง อุ้ย
อุ้ยมัน
โอ้
อุ้ย
ย อาด
อุ
โอ้
้
ยหัวมัน
ย สุดยอดครับนี่ มึงนี่ อุ้ยเงาเดียวนี่ต้มอิ่มครับนี่
ท่านน้อง เดี๋ยว โอ้
อุ้ย
ย
ป๊าด
อาด หัวมัน
แต่ละหัวครับผมพี่พี่
พี่
อุ้ย
นี่ก็แม่น สวัสดีครับ
สองบาทสวัสดีครับผมมาฝากกับสองบาทในช่วงบ่ายๆครับผมวันนี้
แม่นครับวันนี้สองบ่าวพา ขุดมันครับผมอยู่แถวบ้านเด้อครับผม
แมนครับผม แมนครับมันตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่ครับนี่เอาไปต้มกินแซ่บแห้งครับนี่
เขาเอิ้นมันหยังมัน
มันสะพูครับผม
มันสะพู
แมนมันสะพู นี่สองบาวมาปลูกไว้เดี๋ยวแต่เบิ่งหัวเพิ่น
ออกแนวใด เดี๋ยวจะไปขยายอยู่เนาะ
แมนครับนี่ นี่เงาเพิ่นนี่
เฮ้
เพิ่นจะบ่ได้ออกไปยาวๆคือจังมันแซงเด้อครับนี่แต่เพิ่นจะอยู่นี่เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยว
จั่งใดบัดหัวสิบ่สับถึกหัวเพิ่นบ่
เห็นเบิ่งหัวเพิ่น หือ
สิบ่สับถึกหัวเพิ่นบ่
บ่บ่เป็นบ่ถือ
นั่นๆๆ
นั่นๆๆนี่
โอ้ยหัวงามเลยครับผม
อุ้ย ลงหัวแล้วครับนี่มันนี่
อืมหัวงามเนาะ
งามแฮงครับผมเหนียวเหนียวได้ครับนี่
เอาไปปลูกไว้เด้อ อนุรักษ์ไว้ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นขึ้นเองเอาเหงาผมเลยปลูก
แม่นบ่
เมียนมันคือมันเท่านั้นละ เฮากวนมันแล้ว ติงเพิ่นก็จะขึ้นเองอุ้ย
ครับ
เพิ่นออกมายาวคือกันบ่
เจ้าเคยกลบ่ล่ะบ่าว
อืมเคยได้กิน
อย่าสับ
<laughs> ถามว่าเคยกวนหมอบ่เคยได้กิน นี่พี่ โอ้นั่นติงหน่อยๆเพิ่น
ติ่งบ่ใหญ่ โลกขึ้นมากันนะบ่
บ่ขึ้นนะต้องกวนเอาอีกก่อน
อ๋อมันขึ้นเป็นเงาคือจั่งติ่งอัน
แม่นไหนเห็นบ่ ติงเพิ่น
ติ่งอิหยังเกาะ ดอกกระเจียวบ่
แม่นแบบนั้นเลย นั่น
นั่น
อุ้ย เป็นเงาเลยมึงเนี่ย
หัวบักงามเลยป๊าดพูดน่ะ
ปาด
อย่าสับเด้อ
พี่พี่มึงเนี่ย
ป๊าดเป็นพวงเลยเอาขึ้นเป็นพวงเลย
ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดพูด
นี่นี่พี่ ติงหนึ่งโอ้ย
โอ้ย เอาไปปลูกได้
ปลูกได้นี่แบบนี้ปลูกได้ครับนี่ ห่างเพิ่นกระจอกมาแนวนี้ครับ
ค่อยๆค่อยๆเซาะ
เดี๋ยวเสียวขึ้นเป็นเงาให้เบิ่งครับ
มันที่ก่อแล้วว่าเนี่ย
หลายพุ่น พุ่นทั้งพุ่นก็มี
ตำแหน่งครับผม
ใหญ่ตำแหน่ง
ช่วงนี้ยังอยู่ในสวนอยู่เนาะมาเนาะแต่งกอไผ่อยู่ครับผมก็เลยไปใส่มาใส่บ่ได้ครับ
แม่นครับผม เกี่ยวเขาน้ำครับ
เอาเอาอนาคตไว้ก่อนครับผม
แม่น
เดี๋ยว โอ้โหมัน
นี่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 เห็นบ่
มันออกไปบ่ไก่แม่นบ่
แม่นเพิ่นจะออกมาแค่นี้ละ
พี่ก่อนเห็นหน้าเพิ่นมาอยู่เนาะ
แม่นโอ้นี่เห็นบ่ อุ้ยมันเนี่ย
ค่อยๆเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเป็นพวงได้ป่ะ
แม่นเดี๋ยวจะไปให้หน้าเนาะนี่
แม่นครับ
มีต้มน้ำอุ้ยพี่ พี่
โอ้
เงาพี่กองมาบานนี้
เอาทีละเงาก่อน ครั้งแรกเด้อครับผม เคยได้กินเนาะ
ในการขุด เคยตะกินครับนี่
เอา โอ
อุ้้ย
ย
นี่
อาด
ป๊าด อุ้ยมึงเนี่ยครับ
อุ้ย อาดหัวมันพี่น้อง อุ้ย
อุ้ยมันโบราณเด้อครับนี่นี่ ตั้งแต่สมัยบ่าวต้นน้อยๆมั้งครับนี่
แม่นครับ
พี่หัวเพิ่นพี่
อาดเอาไปปลูกในสวนได้หลายนะบ่าเนาะ
มีนี่ แบบนี้ก็ไปเน็บได้ครับนี่
แม่นบ่
มีนี่ มีหาเพิ่นอยู่
เอาไว้เนาะ เฮ้ย โอ้
อู้ย
ย อาด
อุ
โอ้
้
ยหัวมัน
ย สุดยอดครับนี่ มึงเนี่ย อุ้ยเงาเดียวนี่ต้มอิ่มครับนี่
ท่านน้อง เดี๋ยวปอไม่มันครับผม อาด
นี่
พออยู่ในมันครับพี่น้อง
นี่แหละประเดินมันจะพูครับนี่ ต่อมาจะเด็ดหัวแล้วก็จะเอาต้นไปปลูกคือเก่าครับนี่
โอ้ แม่นครับ
มันก็จะขึ้นไหม นี่บ่พี่กาย
อาดงามแท้เนาะ
เห็นไหมอุ้ยบ่าวเอ้ย
คนละสอน เอาเอาอีกเอาอีก เอาคนไก่ๆเนี่ย ย่านจับหัวเพิ่นอู้ติงเพิ่นเอาไปปลูกได้บ่ติงน้อย
นี่ ได้ได้ติ้งหน่อยปลูกได้ เนี่ย
ปีนี้สิปลูกมันสำปะหลังนำครับผม
จังสีก็ปลูกได้ครับ
บ่แม่น <laughs> มันแซง
<laughs> ก็ว่าอยู่มันสับปะหลังปลูกอย่างนอจัน
<laughs>
นี่ก็เอาเป็นเหน็บเลยครับนี่
แม่นครับ นี่ครับง่ายๆครับผม
นี่ดอกบัว
โอ้ยงอใหญ่ไปนี่บ่
นั่น
เอาไก่เด้อสิซับ
อู้อีหลี
นั่น
อืม
เอาไก่
พี่เพิ่นมาทั้งพี่
พูดพูดมี <laughs> สับก็มีนั่นนั่นอยู่
นั่นโอ้ย อุ้ยคนอยู่เหงาพี่เบ้า
แม่น เป็นหยังเอาไปปลูกได้อยู่
ปลูกได้นี่ คือกันกับไอ้ ไอ้ยังเกาะ
มันฝรั่ง
บ่ที่เขาปลูกเท่าไหม ดอกกระเจียว
แม่นบ่ เอาเอา เอาเหงานี่ โอ้
โอ้ย
ย
ปาดมาเนี่ย
อ๋อ หัวมัน
แต่ละหัวครับผมพี่พี่
พี่
อุ้ย
นี่ก็แม่น
นี่ครับ ตัวนี้คนละเงา
โอ้ปีหน้าคุณมันมันเนาะว่าเนาะ
เมนครับนี่นี่ครับ
เอาไปปลูกได้หลายเลยครับ
นี่ต่อมาจะเหลือแต่หัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ สั้นออกไงสั้นออก
เนี่ย
สั้นออก เออ พูดนะ
นี่
โอ้ย
อุ้ยแต่ละหัวครับนี่
หาคนอีก เท่าเบิ่งกันนะบ้านพี่
นั่น
นั่น ข้างใต้อยู่ข้างใต้
แม่นนี่นี่ แม่นี่ดีนี่พี่
นี่นี่นี่โถกมึงนี่
นี่แม่นเมื่อมาเป็นเหงาเลย
แม่นอุ้ย อุ้ย
นั่นมา
เอาโทษได้ป๊าดงามแท้
อุ้ ย เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย บ่ขึ้น
โอ้คนละสอนหัวมันเบา
เมียน
หลายปานนี้เขาบุ
ตะกี้เคยตะกินเนาะ
แม่น น่ะอุ
อุ้้ย
ย
นี่ ตัวนี้บ่ได้
ไหนเอาเอาถมไว้ก็ได้เป็นหัวไว้ปลูก
แมน นี่แมนเบิร์ดข้าวหนินบ่ต่างจะคุยจะเคนี่
แม่นบ่ เอางัดงัด ระวังนั่น ตาบได้มองหัน น่ะ โอ
อุ้้ย
ย
เมียนมันบ่นี่
แม่
มันคือหลาย
โอ้ยง่ายกว่ามันแซงเข้ามาเนาะ
เมียน แล้วก็เหนียวคือกันกับมันแซงได้นี่
แม่นครับผมเพิ่นว่ากินแซ่บแซ่บเนาะ
เมียน
ต้มแล้วกินได้เลยเนาะบ่ต้องปอกยากๆครับผม
เมียน
มันแซงยังว่าปอกอยู่เนาะ
อุ้ย มันแซงตรงปอกอันนี้ก็ปอกเบอร์กันนี่
เฮ็ดของหวานได้บ่เนาะครับนี่ อุ้ย ป๊าด
ปาด อุ้ยขนาดบ่ทันได้เครื่องก่อเลยครับนี่
โอ้โห
โอ้ยมันเนี่ย อุ้ยมีแต่ดอกหัวใหญ่ๆครับนี่
เออเขาหัวนี่ บ่เป็น บ่เป็นเห็ดได้บ่ นี่นี่นี่เงานี่
เดี๋ยวพี่นี่
ระวัง
คนไปได้พี่เนาะ
อืมคนไปแต่พี่ทางพี่ ค่อยๆ
พี่เห็นบ่
อืม
ตัวนี้หัวมันท่านใหญ่ พี่มีมีทั้งพี่
อุ้ยสองเหงาครับผม
สองเหงาได้เป็นหมอว่าไงเลยครับเนี่ย
ครับ มีแต่แม่นมัน
แมน ตัวนี้อยู่เงานี่
ไปจับเอานั่นเนี่ยเนี่ย
นั่น ตัวนี้
เดี๋ยวอย่าว่างมาทาง
ดึงดึงดึงได้ปะนะ
พุ่นว่าตัวว่างว่างมาทางกลกลทางพี่
นั่น เนาะ
กลหนาเพิ่น แม่น ต้องกลไปเรื่อย
ตัวนี้เข้าไป
ติงเพิ่น เพราะว่าถ้าไปกลใต้เงาเพิ่น นี่ไปเลย
แต่เขาอยู่ติ่งมันบ่ยาวคือจังให้มันแซงเนาะนั่น อุ้ย เจาะเข้าไปเรื่อยๆครับ
อืม
มันจะมีติ่งตรงๆลงไปเนาะ
แม่นครับ
เอานี่เงาหน่อย
อืมคุณคุณข้างใต้
อุ้ยพี่พี่ มันลงมาพี่น้องพัน
ค่อยๆเซาะเด้อเพราะอยู่ใต้เงาเพิ่น
เนียน ผมค่อยๆสอบไปเรื่อยๆครับ
แม่น ที่ซับหัวเพิ่น
เห็นปะ พี่พี่อู้หัวมันใหญ่เลย
เซาะเงานี่เปิดเปิดเงานี่
นั่นโอ้มันนี่ก็หัวเบา
เปิดเงานี่ก่อน
นี่เนาะ
อย่าจับลงแฮง เปิดเงาเพิ่น
นี่เห็นปะ เห็นเบิดเลยนี่ นี่ครับ
งามเนาะ
ขาวแห้ง มีตองไปเรื่อยๆบ้าง
ใต้เงาเพิ่นบ่
เมียน ครับ
เดี๋ยว มองเห็นได้บ่ ค่อยๆคนขึ้นมาเจอติง
เงานี่ขึ้นมั้ง ต้องพ้นช่วงไหนเนาะ พูด
อืม เดี๋ยว โอ้หัวงามแฮง
ขึ้นเบาๆของเรานี่
อุ้ยยากจัง อืมอืมอืมงันที่ เอ้า
ขึ้นบ่
ปุ๊บโอ้
อุ้ย
ย หัวมัน
อุ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆครับนี่
อืมจับ
นี่
อ่า
โอ้ย มันก็เป็นติงเป็นติงกันเนาะ
อืม นะครับ
ทีละหัวเพิ่น
หัวมัน มีเงาใหญ่แท้ดิ
ตัวนี้สีเงาใหญ่
อ๋อหูวิธีขุดหรือเปล่า เอาขุดไปทางใต้ให้เลิกๆมันเฮาค่อยงัดขึ้นทีเดียว
นี่ นี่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  เป็นตะหลายแท้ตัวนี้
เอารุ่นๆครับผม
อืมหลายอยู่หลายอยู่
เอาโอ้ย ปาด เป็นพวงเลยครับ ยังมีติ่งตรงนี้ได้บ้างน่ะ
นี่แหละครับ เมียนี่แหละเอาไปปลูกใหม่เด่นเต็มหัวใหญ่ๆเพิ่น
เนี่ย เอาต้นเพิ่นไปปลูกได้บ่เนาะบ่
ได้แต่ว่าช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็สิแห้งไปเลยเด้
แม่นบ่นี่นี่นี่ติ่งเพิ่น
นี่ อืมที่ละ
เห็นได้บ่
นี่อุ้ย
คนละสะอ่อนมันเบา
นี่
อ๋อ
อุ้ย
งามแฮง อืมงัดเอาเลย พักก่อนเปลี่ยนบ่โอ้ยเสียดายซับ
อุ้ย อุ้ย
หัวยาวแฮง
เนี่ย
ปาด
ปาด
โอ้ยยังไงมัน
พี่มึงเนี่ยหัว นี่
ขึ้นได้บ่
แมนเบิดเลย นี่พี่
ค่อยๆค่อยๆงัด
อืม ตัวนี้เป็นหัก
ตรงนี้ครับ โอ้ยหักแล้วเนาะ
มันจริงไหม
เปลี่ยนบ่
ฮะ
เปลี่ยนบ่
มา บ่าวพุ่ม กวนต่อครับ
ยิงเด้อ
มึงเนี่ยหัวมัน เอางัดงัด
อุ้ย
หัวบ่ อืมแต่ละหัวเนาะ
นี่ครับ
บ้าหัวหัว อุ้ยทางในเบา เป็นขาวๆเลย ฮึบอุ้ย
เห็นไหม เอาเด้อ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อุ้ยปาด ก็นี่แกงไอ้ต้มอิ่มเลยเปล่านี่
แกง แกงได้อยู่
<laughs> ไงอุ้ย ปาด
ปาด
อุ้ย
กิโลกิเดอยู่ครับผม
ยังคือสิข้างแน่แถมไง
โอ้ย ปาดหัวมัน
มันนี่ครับ อุ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆ นี่ข้างนี้ก็แม่นเปล่า อืม โอเคครับ นี่ มีแต่หัวหลาบสาบเลยครับนี่ อืม
นี่มั้
นั่นนะบ่าวแมนเอาเสียมไงคือจังหน่อยเนี่ย เฮ้ย เอาเอาโอ้ย บ่าว
ปาด
มึงเนี่ยเป็นตัวเต็มเลยอยู่หันโอ้
โอ้ย
ยหลายคัก ปาดมาที่ละครับผม
เห็นบ่
นี่ครับหัวมัน เห็น อันนี้เงาเดียวได้ครับเงาไงนึงนี่ครับนี่แมนเบิร์ดเลยครับนี่แต่เป็นหมอบางไงสองหมอแล้วมั้งเนาะ
แม่น ออกไปแยกปลูกเนาะหัวน้อย
เอาดินถมไว้คืนอีกได้นี่เพราะว่าติ่งหน่อยจะนี่เพิ่นย่างครับนี่
ๆแม่น
จังสิมันก็จะขึ้นมาอีกครับ จะเบิ่งหมองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปต้องเอาเสียมเด้อเอามือกวด
อีกดิ
แม่นตัวนั้นจงไว้ซะ ที่ อ๋อเพิ่นมีปวกน้ำตัวนั้นเนาะ
อืม
อืม นั่นละนั่นละ เต็มเลยอยู่หัน ดึงมาให้มันขาดไหม นี่ก็ไม่เห็นครับ เฮ้ย ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
หลายแห้งหลายแห้ง
โอ้สับสับตรงนี้ ไหนล่ะต้นเพื่อนนี่ใคร
อุ้ย
โอ้
นั่น
ย
เพราะว่าเป็นเป็นกอเก่าปีไก่ ขุดบ่ได้กับมาหอดทางในมันกับเปื่อยไปน้ำครับ
แม่น
นี่ล่ะ
โอ้ย
หัวมันนะ อุ้ยคอยสะอ่อนมันเดี๋ยวมึงเนี่ย
โอ้ย
อื มึงครับ หัวมันแต่ละหัวนี่มันจะพูดเด้อครับนี่ เป็นมันสมัยโบราณครับ
เปลี่ยนมือครับผม
อุ
ป๊าด
้ ย นี่ปาด พี่
โอ
อุ้้
ย
ย สะอ่อนมันเนี่ยเหมือนมันนี้ อุ้ย
ได้อยู่ นี่เหลือเงานี่เงาใหญ่ได้ป่ะงัดออก
อืม พี่ก็อยู่ทางใต้อีกแล้ว พี่อุ้ย
ลงไว้
ไปต้มนี่เหนียวจริงนี่ครับนี่
เอาก้นงัดไปจะผุนเลย มีคนเล็กกว่ามาเด้ ผุนได้หัวเพิ่น
นี่ เต็มเลยครับ
เอางัด งัดงัด
อืม
โอ้
โอ้ย
โคลงเพลงลงเลย โอ
เฮ้ย โอ้้
ย
ย มึงเนี่ย ปาด
ป๊าบ
อุ้ยมึงเนี่ยครับผม
ทันทันครับโอ้ย
โอ้
บอยแม่หัว
พี่
อ้าว
หลับสาบอยู่บัดนี้
โอ้ย
อุ้ย
เป็นพวงเลย
นี่
เอาหัวไปปลูกข้างล่างได้ป่ะ หัวหน่อยเพราะว่าเขาถมไว้แล้ว
เม็ด มันถม แม่มันนี่ถมไปเลยครับ
แต่ว่าก็ยังมีหัวใหญ่อยู่ได้นี่นี่นี่ติงไงเอาออกเนี่ย
แม่นี่เห็นไหม ดึง
นั่น
อือนั่น
ยังเหลือหลายอยู่ แต่ว่าตัวทางนี้ข้างใต้เขาฝังไว้หลายอยู่ แต่ว่าน้ำหาเนี่ย นั่นต่อเพิ่น ต้องงัดฟังพี่
อืมหัวมันยัง ไหนอุ้ย มันที่เหรอครับ
ปาดอีพอยเมียมัน ผมว่ามานั่งฟังพี่
เบิ่งนี่ อู้ เบิ่งมันมานี่ครับผมขุดเงาเดียวครับถ้าผมยังไม่ได้ขุดครับผม
แม่นครับ <laughs> ปาดมัน
ที่ละหัวมันพี่ เอ้ยพี่ พี่ ปาดครับ
ไปต้มแซ่บๆเลยครับผมปอกนิดเดียวเนาะ
แมนเหนียว เหนียวมันคือกันครับนี่ ปอกแต่เปลือกกาบมันลองสิครับนั่นก็กินได้เลยครับ
แม่น เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปต้มเนาะ
แมน
วันไหน
อุ้ย ผู้เฒ่าน้ำมันเอามากแต่ได้นี่
แม่นบ่
แมน
โอ้ย มันยังกระเป๋า
นี่ มันสะพูครับผม
มันสะฟูเนาะ
แมนมันสะพูครับ
เดี๋ยวสมมาจะไปปลูกข้างล่างครับผมปลูก ใส่สวนป่าไผ่เนาะ
แมนครับนี่นะครับแบบนี้ปลูกได้กันครับเพราะว่าหากเพิ่นก็จะออกมาเพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่ครับ
อืมครับ โอ้ยปลูกไว้คนปีหน้าเนาะ
แม่นครับ
ต้นเพิ่นก็ปลูกได้เนาะ
ปลูกได้ นี่แหละ
เดี๋ยวเสียต้นไปปลูกเนาะก็เหลืออีกหลายต้นอยู่เนาะ
แต่ว่า ถ้าปลูก ปลูกแล้วนี่เดี๋ยวใบเพิ่นก็จะแห้งไปเลย
แม่น
คือจังอ่าดอกกระเจียวแหละ
แม่นครับผม
แต่ที่มีแต่หัวทั้งใต้
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากผลงาน ไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
แมนครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับว่าสองบ่าวสิพาเฮ็ดหยัง
แมน
แต่วันนี้สองบ่าวขออนุญาตปิดมันกันเด้อครับผม
แมนครับผม
ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
บ่าวต้นสวัสดีครับ เฮ้ยมัน ของบ่าวขุดมานี่ครับใหม่ๆเลยครับ